คนเราเวลาชอบอะไร สนใจอะไร อยากใกล้ชิดกับสิ่งใด เราก็อยากจะไปสัมผัส อย่างเช่นเวลาเราไปเห็นเด็กตัวน้อยๆน่ารักน่ารัก เราก็อยากจะเข้าไปสัมผัส เวลาเราเห็นน้องหมาน้องแมวที่น่ารักน่ารัก เราก็อยากจะไปลูบไปสัมผัส แม้กระทั่งสิ่งของสวยๆงามๆ เวลาเราเห็นแล้วเราชอบ เราก็อยากจะเข้าไปสัมผัส และในอีกมุมหนึ่ง เวลาเราตกใจ เราก็อาจจะไปเผลอกอดใครใกล้ๆโดยที่ไม่รู้ตัว ถ้าหากเราเศร้าเสียใจ แล้วมีคนมากอด เราก็จะรู้สึกอบอุ่น รู้สึกดีขึ้นจากการสัมผัสนั้น ฉะนั้นการสัมผัสเป็นการสื่อความรักที่ทรงพลังอย่างหนึ่ง และถ้าหากคู่รักคู่ใดที่ไม่ค่อยได้สัมผัสกัน ก็อาจจะรู้สึกห่างเหิน หรือรู้สึกขาดความรักจากอีกฝ่ายได้ มีเรื่องราวของแพทซี่และพีท ซึ่งพีทผู้เป็นสามีชื่นชอบภาษารักด้วยการสัมผัสทางกายเป็นอย่างมาก แต่โดยที่ภรรยาเนี่ยไม่รู้มาก่อน ก่อนแต่งงานทั้งคู่เนี่ยสวีทกันมาก จนมีคนแซวว่าเหมือนเขาฮันนีมูนกันตลอดเวลา และพอได้แต่งงานกันเวลาผ่านไป 6 เดือน พีทสามีเธอก็เริ่มทำงานหนักขึ้น ใช้เวลาอยู่หน้าคอมมากขึ้น ส่วนแพทซี่เธอก็หวังดี ปล่อยให้พีททำงานอยู่คนเดียว ไม่อยากเข้าไปกวน ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันเหมือนเมื่อก่อน และสิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แย่ลง แพทก็เริ่มรู้สึกว่าพีททำตัวห่างเหินกับเธอมากขึ้น และเธอก็โทษว่าพีทมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับงาน ส่วนพีทเองก็ไม่รู้ตัวว่าทำไมถึงทำแบบนั้น จนมาได้พบกับนักบำบัดคู่แต่งงาน จากการพูดคุยทำให้พีทรู้ตัวว่าเขารู้สึกว่าแพทไม่เหมือนเดิมกับเขา ไม่ได้รักเขาเหมือนเดิม แทบไม่เคยมาแตะเนื้อต้องตัวอะไรพีทเลย บางครั้งพีทนับได้ถึง 6 สัปดาห์ที่แพทไม่มาแตะต้องตัวเขาเลย ในใจเขาคิดว่าเขาอยากให้แพทเข้ามาสัมผัสตัวเขาเหลือเกิน แต่เมื่อถามแพท แพทเขาไม่รู้เลยว่าพีทจะรู้สึกแบบนี้ แพทคิดว่าเมื่อแต่งงานกันแล้ว สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ และเขาก็มัวแต่ไปยุ่งกับการทำอาหาร การทำความสะอาดบ้าน ซักผ้ารีดผ้า และก็ไม่อยากไปกวนพีท แต่พอทั้งคู่ได้รู้ความในใจซึ่งกันและกัน แพทก็กลับมาสัมผัสตัวพีทเหมือนเดิม เหมือนกับช่วงก่อนแต่งงาน และการสัมผัสก็ทำให้พีทกลับมาอยากใกล้ชิดกับแพทเหมือนเดิม ก็ทำให้ทั้งคู่ได้กลับมาเข้าใจกันอีกครั้ง ฉะนั้นผมอยากฝากตัวอย่างของคุณแพทและคุณพีทเอาไว้ให้กับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าความรักของตัวเอง เริ่มที่จะจืดจางลง หรือรู้สึกว่าดูจืดชืดไป บางทีก็อาจจะเกิดจากการสัมผัสทางกายที่ขาดหายไปได้นะครับ และที่สำคัญถ้าหากคู่รักของคุณชื่นชอบการสัมผัสทางกายมากเป็นพิเศษ ถ้าหากขาดการสัมผัสไป ก็อาจจะเป็นเหมือนพีทได้ครับ เพื่อนๆที่ฟังถึงตรงนี้ หากใครที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการสัมผัสคู่รักของคุณ คุณชอบสัมผัสคู่รักแบบไหน แล้วถ้าหากใครที่รู้สึกว่าเมื่อก่อนสัมผัสกัน แต่ตอนนี้เริ่มห่างเหินไป แล้วทำให้ความรักเริ่มดูจืดจางลง และรู้สึกว่าอยากจะลองไปใช้ดู ก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์แบ่งปันให้ผมกับเพื่อนๆ ได้อ่านกันทีนะครับ สุดท้ายนี้หากใครชอบคลิปความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นแบบนี้ ก็กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย